สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ เรื่องการดูแลต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์สีม่วงนะครับ ช่วงนี้นะครับผมจะเน้นพันธุ์สีม่วงนะครับ ส่วนพันธุ์บล็อกอินฟลูปนะครับ ผมมีต้นกล้าจำนวนมากนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับที่อยากเอาไปปลูกไว้ทานเอง หรือปลูก ไว้จำหน่ายนะครับ ในอนาคตก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็แอดไลน์เบอร์โทรผมมาได้เลยนะครับ มาสอบถามแล้วก็จะให้ดูต้นกล้าว่าอ้าวอยากได้ ไซส์ขนาดไหนนะครับ กี่ต้นกล้ากี่เดือนนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องพันธุ์สีม่วงนะครับ พันธุ์สีม่วงนี่ผมเริ่มทยอยนะครับ เพาะไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มเพาะไปเรื่อยๆ แล้วก็มีคนสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาอธิบายต้นกล้าตั้งแต่เขาเลี้ยงเล็กๆนะครับ จนกว่าเขาขยับไปเรื่อยๆ1เดือน2เดือน3เดือนนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนี่ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ การปลูกนะครับ ปลูกครั้งแรกนะครับ ถ้าใครปลูกไม่เป็นมันก็รอดอยู่ดีนะครับ แล้วก็มันมีอายุที่ยาวนานมากนะครับ เก็บกินได้หลายปีเลยนะครับ มันไปเรื่อยๆนะไม่ตายง่ายนะครับ อันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับ ถ้าใครได้ติดตามคลิปของผมนะครับ แต่สำหรับ ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะเน้นการปลูกไว้ทานเองนะครับ แล้วคนก็ค่อยไปต่อยอดเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะทำยังไงจนมี หน่อไม้เอาไว้จำหน่ายสู่ท้องตลาด แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เขามาเพาะแล้วก็จำหน่ายมันก็เป็นการต่อยอดอีกนะครับ ผมก็จะมาให้ดูนะครับที่ผมปลูกไว้ข้างๆบ้านนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในสวนนะครับ ถ้าใครอยากได้ต้นกล้านะครับ ผมมีส่งทั่วประเทศนะครับ โอเคครับ ตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเคครับผมก็มาดูต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งกันนะครับ เป็นพันธุ์สีม่วงนะครับ ตอนนี้จะมาให้ดูต้นกล้าที่เป็นอายุ1เดือนนะครับอันนี้1เดือนนะครับ1เดือนเขาก็จะ งอกออกจากเมล็ดเขานะครับ แล้วก็โผล่ขึ้นมาเป็นต้นอย่างนี้นะครับสังเกตดูนะครับ อันนี้2เดือน2เดือนเป็นยังไง2เดือนเขาจะออกมาอยู่ที่ประมาณ 3-4 หน่อได้แล้วนะครับ อันนี้เขาจะโผล่ ออกมาเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือหน่อนะครับ นี่หน่อ นี่ข้างในเนี่ยสีม่วงๆนี่นะครับ อันนี้เขาจะออกมาหลาย หน่อแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 3-4 หน่อนะครับ แล้วให้ดูนะครับ นี่นะครับสีม่วง แล้วก็จะมี ตัวที่เป็น3เดือน 3เดือนนี้ก็จะขุดเอาลงไปปลูกนะครับ อันนี้คือ3เดือนแล้วนะครับ3เดือนนี้เริ่มเอาไปลงปลูกได้นะครับ อันนี้ผมจะเริ่มทยอยลงในกระถางเนี่ยเดี๋ยวมาให้ดูในกระถาง ในกระถางก็จะลงที่2ต้นถึง3ต้นนะครับ เดี๋ยวมีก็เทสให้ดูนะครับ ว่ามีแบบ2ต้น3ต้นอันนี้ออกหน่อมาหน่อตัวนี้นะครับสามารถเอาไปทำกับข้าวได้นะครับแต่มันยังเล็กอยู่นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้แล้วเขาจะโตเป็นต้นนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเป็นสีม่วงๆนี้นะครับสวยงาม กระถางหนึ่งถ้ามันออกหน่อก็มี1 ถึง 2หน่อนะครับอันนี้เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับถ้ามีเก็บทุกกระถางนะครับ ก็หลายหน่อนะครับ อันนี้เป็นกระถางไซส์14นิ้วนะครับ14-15นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะโผล่ออกมาเรื่อยๆอันนี้คือผมอดน้ำอยู่นะครับ ผมอดน้ำอยู่เดี๋ยวผมมาให้ดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นกระถางไซส์18นิ้วนะครับ อันนี้ก็ลงเป็น3ต้นนะครับ อันนี้คือต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ ต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ที่อยู่ในกระถาง เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับหน่อเขาสวย นะครับ เดี๋ยวผมจะเพาะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสีม่วงนะครับถ้าใครสนใจค่อยสอบถามมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์บล็อกอินฟูที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ ที่ปลูกแบบต้นกล้าแบบล้างรากนะครับประมาณเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ เนี่ยประมาณ2อาทิตย์ สังเกตดูนะครับอันนี้ก็คือที่ผมถอนต้นแห้งทิ้งนะครับ ให้ถอนต้นแห้งทิ้งประมาณเนี่ยครับ2อาทิตย์3อาทิตย์นี่ ปลูกล้างรากนะครับประมาณ2อาทิตย์นี่ก็จะต้นสูงแล้วนะครับ ประมาณ2อาทิตย์นี่ก็ถอนต้นที่แห้งทิ้งได้นะครับ อันนี้คือผมทำรีวิวให้ดูนะครับคนที่ ปลูกนะฮะเป็นมือใหม่หัดปลูกนะครับอันนี้ก็ ค่อยบำรุงนะครับทีนี้ นะครับ อันนี้คือ เขาเริ่มโตแล้วนะครับ 5-6 เดือนนะครับ หน่อนี้ยาวมาแล้วโอเคครับผม อันนี้มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวสีม่วงผมจะทยอยเพาะไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เมล็ดพันธุ์ก็พอมีอยู่นะครับ พอมีอยู่นะครับวันนี้มันมีสุกคาต้นอยู่ก็มี นะครับกำลังจะทยอยสุกก็มีนะครับ อยู่ข้างนอกก็มีนะครับ ต้นกล้าผมก็ทยอยเพาะไปเรื่อยๆกระถางก็จะเป็นลงเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นใบละ 70-80 บาทนะครับเป็นไซส์18 นิ้วนะครับ ต้นกล้าตอนนี้อยู่ฝั่งโน้นนะครับต้นกล้า นะครับ โอเคครับก็ค่อยมาติดตามดูแล้วกันนะครับ การให้ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงการดูแลนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็1เดือนเราจะให้ปุ๋ยมูลวัวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ การรดน้ำก็ วันเว้นวันนะครับอยู่ที่พื้นที่กลางแดดเลยนะครับไม่พื้นที่โล่งๆเลยนะครับ เหมือนกันนะครับให้ปุ๋ยมูลวัวมูลควายนะครับ เริ่มให้ตั้งแต่1เดือนนะครับไม่ต้องให้เยอะนะครับ ให้ นิดหน่อยนะครับ พอประมาณสัก 15-20 วันเราให้ครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะออกหน่อมาเรื่อยๆการรดน้ำการให้น้ำอย่างที่ผมบอกนะครับวันเว้นวันนะครับช่วงเช้านะครับ ส่วน ถ้ามันถึง2เดือนถึง3เดือนนะครับ ให้ทำการอดน้ำนะครับ อดน้ำประมาณ 3-5 วันเราค่อยให้น้ำนะครับจนกว่าเขาจะออกหน่อมาแบบนั้นนะครับ การอดน้ำก็คือไม่ให้อะไรเลยนะครับไม่ให้ปุ๋ยไม่ให้น้ำเนี่ย 3-5 วันหลังจากวันที่6เนี่ยเราก็ให้น้ำปกตินะครับ ไม่นานเขาก็จะออกหน่อมานะครับเขาออกหน่อมาปุ๊บเราก็ให้น้ำปกตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็งดอีกนะครับอันนี้มันเป็นวิธีเทคนิคของผมเองนะครับใครอยากไปลองทำก็ได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แค่นี้ เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ